สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็คือวันเกิดของน้องปิ๊กนั่นเอง น้องปิ๊กหรือน้องโก๊ะนะครับ ก็เกิดวันที่ 14 ธันวานะครับเพื่อนๆ ใครเกิดวันที่ 14 ธันวาก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ Happy Birthday นะ พ่อก็มีของขวัญพิเศษนะครับ มาเซอร์ไพรส์น้องโก๊ะด้วยนะ น้องโก๊ะเขาอยากได้ของเล่นชิ้นนี้มานานมากเลยนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เขาไปเที่ยวงานสวนสนุกอะครับ เขาก็ได้เจอกับของเล่นชิ้นนี้นะครับ แล้วเขาก็ชอบนะ แล้วก็เขาก็ไปเซอร์ไพรส์พี่เบนซ์ด้วยนะ ของเล่นชิ้นนี้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามเรามานานลองทายดูนะว่ามันคืออะไร นี่นะครับ เป็นคำใบ้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือคำใบ้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อจะเอาคำใบ้นะครับ สลับเป็นจิ๊กซอว์นะ ให้น้องโก๊ะมาหานะครับ แต่น้องโก๊ะเขาจะมาเล่นตรงนี้นะครับ แต่เขาจะเจอคำใบ้ แล้วก็มาเรียงจิ๊กซอว์ให้ถูกต้องก็จะเป็นคำใบ้ที่1นะครับ และนี่คือคำใบ้ที่2นะครับ ส่วนของเล่นตัวจริงนะ เดี๋ยวพี่แอมจะเป็นคนเอามาให้นะครับ เดี๋ยวพ่อจะไปเตรียมกับพี่แอมอีกทีนึง ตอนนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมยังไม่กลับจากโรงเรียนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อจะมาเตรียมการเซอร์ไพรส์ไว้นะ นี่ก็จะเอาทรายปิดไว้นะครับ แล้วก็ให้น้องโก๊ะเขามาเล่นเหมือนเดิมครับ ที่ประจำเขาเขาก็จะมาเล่นรถแมคโครรถอะไรของเขาเรื่อยเปื่อยนะครับ ตรงนี้ นี่เราก็จะเอาทรายมากองไว้เลยนะครับ โอเคเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ซ่อนของขวัญชิ้นนี้กันครับ ไป
A few moments later.
ไปเรียนลูกเสือลมมาเนี่ย เนี่ยลมแรงไหม ใช่น่ะ
อะไร
ลมมา
ลมอะไรดัง
ลมเหม็นจังเลย
เขาให้ทำอะไรเรียนลูกเสือ ครูให้ทำอะไรลูก
อืม
เข้าแถว แล้วก็ทำอะไร ร้องเพลงไหม
ได้ทำอันนี้ไหม ที่ท่องคำปฏิญาณตนอะ ท่องให้ฟังหน่อย
ข้าลูกเสือสำรอง
ฮะ
ข้าลูกเสือ อ้าว ลูกเสือเลย
ทำลง
สำรองนะ <laughs> พ่อกระจุกมานานแล้วลืมไปแล้วอ่ะ กินกันให้เรียบร้อยแล้ว กินแล้วไปอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยเด้อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาเล่นอะไรกันดี
อืม
<laughs> ยังไม่รู้เลย อ่ะ กินกัน กินให้อิ่มก่อน เพื่อนๆครับ น้องโกะเขาก็ลืมนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ ก่อนหน้านี้น้องโกะเขาก็ท่องมาหลายวันเลยนะ ว่าใกล้จะถึงวันเกิดเขาแล้ว แต่เมื่อเช้านี้น้องโกะลืมมาแล้วนะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆ มาลูกมา
อันนี้อะไร
มา
We wish came away the Christmas. We wish came away the Christmas.
นี่เพื่อนๆนี่เป็นต้นคริสต์มาสที่พี่แอมทำเองนะ
We wish. ใช่
นี่
ทำจากกระดาษ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมป์นะคะ
ใช่แล้
นี่วันนี้เราจะมาเล่นบอไซจิ๋วกัน
ว ใช่แล้วครับ
มีรถเยอะแยะเลยนะ เราจะเล่นอะไรกันดีครับ จะทำอะไรกันดี
นี่ ถล่มมันนี้ไหม
อ๋อ จะถล่มอันนี้เหรอ ไหนลองเลย มาเอารถเทรลเลอร์มา โอ้ไม่นะ ตักก่อน จะมาโค่นต้นคริสต์มาสกัน ต้นสน โอ้โอ้ ร่วงแล้ว
ระวังเลย
แล้วก็มีคนดีมาช่วยเอาขึ้น เล่นนี้ดีกว่า
ตามปินปินปิน
มาเดี๋ยวพี่จะตักดินใส่
ปิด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 
นี่ใจสามชาติก็มา ใส่เข้าไปเลยจ้า
บิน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  ติดติดติด ลืมไปว่ามันต้องกด ปีดปีด
มา หาทางขึ้นไปถ่ายรูปต้นคริสต์มาส อุ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยอะไร
พลิกดูซิมันคืออะไร
เฮ้ย
พลิกดูลูก เฮ้ย
ของขวัญ
อะไรนะ
มันมีฮะ มันเขียนว่ามันต้องมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็
ต้องมีเลขเลยนะลูก
มันอ่าน มันต้องมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้มันจริงๆแล้วมันอ่านว่าธันวา
อุ้ยอ่านออกด้วยเอาหายสิ
ทำไมรู้อ่ะ หาอีกสิหาอีก
อะไรนะทำไมน้องโก้บอกว่าธันวาธันวานะ
ธันวา
เป็นวันอะไร
วันเกิด
<laughs> วันเกิดใคร <laughs> พี่แอมส่งซิกอะไร
ดีใจอีกแล้วเหรอ
มันน่าจะเป็นอะไรครับน้องโก้ครับ เนี่ยมันคืออะไรพี่แอมบอกน้องหน่อย
คำใบ้
คำใบ้จิ๊กซอว์
ใบ
ใช่หมดยังต้องมีกี่อัน
คุ้นๆไหมเหมือนอะไร
เฮ้ยอันนี้ของเล่นของพี่แอม
ไม่ใช่
อันเนี้ย ของเล่น
เร็วๆหา
นี่เหมือนที่พ่อให้หาแมคโครคันใหม่ มีต้องมีกี่อัน6อัน
ไหนวัน
ไม่แน่ใจพ่อไม่ได้นับไว้ด้วยสิ
วัน
4 5 6
หาให้ครบก่อน
นี่
ค่อยมาเรียง
แล้วก็หาให้ครบก่อน
หาไปไว้ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้มันฟิก อ๋อประกบอย่างนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้ก่อน
มันจะรู้แล้วว่าประกบอย่างนี้ ช่วยกันประกอบ
คำว่าปิ๊กอยู่ไหน
เดี๋ยวให้น้องอ่านนะพี่แอมนะ
โอเค
โอเค
อันนี้น่าจะอยู่ด้านบน
พี่แอม
โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง เกือบละเกือบละ
ตรงไหนเนี่ย พี่แอมอันนี้ประกอบตรงนี้
ประกอบเลย
เกือบละเกือบละ
เป็น วัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งประกอบให้เสร็จก่อน ครบไหมครบไหม
ไม่ครบ
ขาดอีกกี่ตัวพี่แอม
อีก1 2 3 4ตัว
หาครับเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่จะเลย นี่
ได้ครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
มาต่อกันครับ
ต่อเลยต่อเลย
โอเคเดี๋ยวให้น้องโก๊ะอ่านเองนะพี่แอม
ใช่
พร้อมแล้วอ่านเลยครับ
อ่านเลย
วันนี้วันที่14 ธันวาคมเป็นวันเกิดน้องโก๊ะ
น้องปิ๊ก
น้องปิ๊ก สุขสันต์วันเกิด ตามหาของ
ขวัญ
กันอยู่
กัน
ที่รถ ลุงหนวด
ไป
รถลุงหนวดว้า
เฮ้ย ยัง นี่เอาออก
ว้าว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 
ไปแกะกันครับ ขอถามน้องโก๊ะแบบตรงๆเลยนะของขวัญที่น้องโก๊ะอยากได้คือ
ปืน
กระสุนโฟม
ใช่ปืนกระสุนโฟม
อันนี้คิดว่าอะไรครับกล่องแค่นี้
ตัวละครที่หนูชอบสปิเกอร์แมนสกิบิดี้ทีวีแมน
เป็น figure เหรอลูก
ใช่
อ๋ออย่างนั้นก็ไม่ถูกใจสิแบบนี้พ่อก็เสียใจแย่เลยสิถ้าเป็นสปิเกอร์แมนจะดีใจไหม ดีใจชอบเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แต่ที่อยากได้คือ
ปืนกระสุนโฟม
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยฉีกเลยเนี่ยฉีกเลย
เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ
คือ ว้าว โอ้ เป็นกระปืนเอ้ย
สิ่งที่อยากได้คือ
ปืนกระสุนโฟม
สิ่งที่ได้คือ
กระสุนโฟมกระสุนโฟม
ถูกใจไหมครับ
มันเล่นไม่ได้
เล่นได้สิพี่แอมไปเอาปืนมาให้น้อง มันต้องเล่นได้สิครับ
อ้าว
ชอบไหม <laughs> สลบไปแล้วได้กระสุนโฟมอย่างเดียว <laughs> ตื่นมาก่อนสิ นี่ปืนอันเก่าของเราลองดูก่อน มันเล่นได้ไหม กระจายเลย
ปืนของกระสุนโฟมของแท้อันนี้
อ้าว ชักทีนึง <laughs> อะไรหลุดพี่แอมโอ้แล้วมันจะเล่นได้เหรอแบบนี้ อ่ะลองอีกทีลองอีกที
เป็นชิ้นส่วนอย่างอื่นเข้าไปด้านในหรือเปล่า
อ้าว อุตส่าห์ซื้อของขวัญเป็นกระสุนให้จะได้มาเล่นกับปืนอันเก่าอย่างนี้ก็
ก่อนลืมพัง
เฟลไปเลย ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ปีหน้าเอาใหม่
วันเกิดปีหน้าเนาะ ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม
ไม่พูดเลยอ่ะ
ถึงก่อน ไปถึงก่อน เป็นไรไหม เสียใจไหม เอาดีๆมาคุยกับพ่อหน่อยเป็นไง
ไปหาพ่อไป
อยู่ตรงนั้นเลยเป็นไงเป็นไรไหม
เป็นไรไหมพูด
พูดก่อน เสียใจไหม
เสียใจไหม เสียใจไหม ไม่พูด
ได้แค่นี้เป็นไรไหมลูกเป็นไรเนาะ เป็นไรไหมพูดดิเสียใจไหมลูก
ไม่เป็นไร เฮ้ย เป็นไรไหม
เสียใจไหมพ่อถามจริงๆแต่หน้านายมันเหมือนแบบ
เหมือนแบบเฟลเลย
เฟลไหมลูก โอเคเนาะเดี๋ยวให้เป่าเค้กกันเนาะ ให้พี่แอมไปเอาเค้กเนาะ
Happy birthday to you
เป่าเค้กกันก่อน
Happy birthday to you
ของโปรด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
เอาพอแล้วสุขสันต์วันเกิดครับน้องโก้ครบ7 ขวบแล้วนะครับโอ้โห
โอ้
เป็นเด็กดีนะครับตั้งใจเรียนนะ
ครับ
อ่ะน้องโก้เดี๋ยวอวยพรเพื่อนๆที่มีวันเกิดตรงกับน้องโก้หน่อยครับ ขอให้เพื่อนๆที่เกิดตรงกับวันนี้ มีความ
สุข
happy
Happy Happy Happy birthday Happy birthday
น้องโก๊ะเขายัง อารมณ์ยังค้างอยู่นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรา ให้น้องโก๊ะกินเค้กก่อนนะเพื่อนๆนะ
แกะให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวพี่แอมไปเอามีดมาแบ่งเค้กนะครับเพื่อนๆกินกันสองคนเหมือนเดิมเนาะ อ่ะร้องเพลงระหว่างนี้
Happy birthday to you Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
โอ้รีบเปลี่ยนเลย
Oh Oh
ชอบ
Oh ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
โอเค
โอ้ยพี่แอมเอาเค้กไว้ในที่ปลอดภัยคนเดียวโอ้เป็นไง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 
ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ้
โอ
ไหน นี่ให้กล้องดูหน่อย นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
นี่
นี่นายทำยังไงก่อน
ขอบคุณครับ
เย้สุขสันต์วันเกิดนางโก
ดีใจไหม
ใจ
ดีใจแล้วเมื่อกี้ล่ะ
แล้วเมื่อกี้จะร้องไห้
โอ้ยใจแข็งเหลือเกินน้องโก้เนี่ยเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จสักเท่าไหร่เลยใจแข็งเกิน ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย เซอร์ไพรส์เนาะอ่ะพี่แอม เซอร์ไพรส์อ้าวเอาใหม่หนึ่งสองสามเลยเอาใหม่เซอร์
สำเร็จ
เอาใหม่หนึ่งสองสามเลย
นี่เพื่อนๆที่ห้องพี่แอมทำการ์ดอวยพรวันเกิดให้น้องโก้ด้วยนะนี่คนแรกจากพี่ดิตา สุขสันต์วันเกิดนะน้องปิ๊กมีความสุขมากนะไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้ร่างกายแข็งแรงขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆให้ YouTube ปังๆรักกับพี่แอมพี่ไม่มีอะไรให้หรอกนะมาอวยพรให้พี่แอมให้เก็บเป็นความลับ รักกับพี่แอมเยอะๆนะทำคลิปเยอะๆพี่ติดตามอยู่โก้เก่งมากเลยนะทำคลิปไม่งอแงเลยพี่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
นี่จากพี่ลิตานะเพื่อนๆนี่มีหัวใจให้ด้วย ต่อไป ต่อไปจากพี่นิมา พี่นิมา สุขสันต์วันเกิดน้องโก้นะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับขอให้เรียนเก่งๆอนาคตมีงานดีๆทำนะครับเชื่อฟังพ่อกับแม่ด้วยนะครับไม่ดื้อนะ Happy Birthday นะครับนี่วาดรูปให้ด้วยน่ารักมากเลยนี่รูปน้องโก้ <laughs> เหมือนผู้หญิงเลยอะ น้องโก้ อันนี้จากพี่เมษา จากพี่เมษาสุขสันต์วันเกิดนะน้องโก๊ะปิ๊กพี่ขอให้น้องโก๊ะมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาในชีวิตมีความสุขมากๆและขอให้ผู้ติดตามถึง1 ล้านซับไวๆนะ โตขึ้นอีก1 ปีแล้วนะน้องโก๊ะนี่น้องโก๊ะอายุ7 ขวบแล้วนะคะเป็นเด็กดีนะน้องปิ๊กนี่จากพี่เมษา ต่อไปคนสุดท้ายพี่เหมย สุขสันต์วันเกิดนะน้องโก๊ะปิ๊กวันนี้ขอให้น้องมีความสุขนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับพี่แอมด้วยอย่าแย่งขนมพี่แอมนะคะ ขอให้น้องมีความสุขทุกวันทุกปีนะครับถึงแม้พี่จะไม่มีเค้กให้แต่พี่วาดรูปให้ได้นะนี่
มันครับ
วาดรูปสวยมากเลยนี่เป่านะ สุขสันต์วันเกิดนะครับอายุ7 ปีแล้วมีความสุขมากๆนะจากพี่เหมย ขอบคุณครับ นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะ เดี๋ยว <laughs> ลืม
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไม โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปแล้วนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
เอ้ย